กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเราสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ผมนะครับปืนสตาร์คาร์จะพามาดูกับเก๋ง Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสาม นะครับ มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาจากคลิปนี้โปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีประกันภัยรถยนต์แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับพวกน้ำมันเครื่องน้ำเกียร์ตรงนี้เราเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย ถ้าใครหา City โฉมนี้อยู่หน้าตาอย่างนี้เครื่องแรงๆ gen นี้รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่ามาต้นมากๆนะครับก็ดูเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับมาคันนี้มีอะไรบ้างนะครับด้านหน้าสภาพให้ดูกันเลยกับเจ้าคันนี้ราคาที่สามหนึ่งเก้าเนี่ยสภาพมาดีจริงๆไฟหน้าไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับมาดีมากนะครับนี่สภาพนะครับโครเมียมสามเส้นอย่างนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวเริ่ม หนึ่งจุดห้า S ไฟตัดหมอกจะยังไม่ได้มีให้นะครับผมแต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้อ่ะ แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับสภาพล้อกระทะนะครับมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับดีมากเพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะครับต้องเข้าใจกันหน่อยว่ามันก็ย่อมมีร่องรอยกันบ้างนะครับรถสิบปีร่องรอยนะครับจะมีขอบๆกันบ้างแต่ในตัวของเนี่ยครับกระทะเนี่ยมันก็เป็นรอยเปื้อนนะครับตรงนี้ถ้าเช็ดไปมันก็สวยนะครับอ่ะ สภาพทั้งคันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่รถสิบปีสภาพมาทั้งคันเนี่ยคือค่อนข้างโอเคเลยร่องรอยการชนร่องรอยพวกรอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีค่อนข้างโอเคนะครับกับเจ้าตัวนี้แล้วก็มา ภายในนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพคอนโซลมาค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เบาะมาค่อนข้างโอเคเลยมาแบบนี้นะครับราคานี้ค่อนข้างคุ้มนะครับนี่แล้วเม็ดอาร์คเป็นยังไงให้ดูกันหน่อยนะครับนี่ให้ดูกันเลยนะครับโอ้โหแน่นนี่ นี่ ดูด้วยเลยเลยครับว่าโอ้โหสภาพเนี่ยมาค่อนข้างโอเคเลย นะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยอาร์คอยู่กันครบๆนะครับไม่มีหายโอ้ยแน่นนะครับนี่ นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับสภาพนะครับรถสิบปีแต่มาให้กันสภาพค่อนข้างเดิมเลยนะครับผมซอกในนะครับนี่ซอกเดิมๆแล้วก็นี่นะครับแผ่นเพจเลขเครื่องตรงนี้มันไม่มีหายแม้แต่ตัวอักษรเดียวเลยนะครับติ๊กเกอร์ที่อยู่ตรงนั้นก็ยังอยู่กันครบๆนะครับผมก็สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเรามีรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มาดูสภาพกันตรงนี้หน่อย นี่นะครับ อ่าภายในเป็นยังไงนะครับนี่ดูได้เลยนะครับภาพมาดีมากๆนะครับด้านหลังในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างมากๆนะครับกับรถเครื่อง พันห้าร้อย นะครับแล้วก็สภาพมาอย่างนี้คือเหมือนจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับสภาพมาดีจริงๆก็ในส่วนของเม็ดอาร์ครอยอาร์คตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูครบทั้งสี่ฝั่งถ้าอยากดูนะครับก็สามารถมาดูตัวจริงหรือว่าจะทักมาหาเราก็ได้นะครับถ้ามาหาเราก็สามารถมาได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วสามแยกวัดบ่อทองแต่ถ้าจะทักมาก็ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านท้าย สภาพเป็นยังไงดูได้เลยนะครับนี่มาค่อนข้างสวยนะครับไม่ต่างจากด้านหน้าเลยโคมไฟนะครับไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับผมอ่าแล้วก็นี่เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับให้มาสองจุดถอยแบบไม่มีชนนะฟังเสียงดีๆแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเปิดยังไงนะครับเปิดได้ด้วยกุญแจนะครับกุญแจให้มานะครับเป็นรีโมทหนึ่งดอกแล้วก็เป็นในเนี่ยครับนี่กุญแจสำรองอีกหนึ่งดอกนะครับผมก็ไขเปิดได้เลย นี่ ด้านในนะครับก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครนะครับที่กังวลว่าอ่ารถสี่ประตูนะครับมันจะเก็บของได้เยอะหรือเปล่าคันนี้ก็เก็บได้เยอะนะครับแถมเครื่องค่อนข้างโอเคเลยแรงแต่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็นี่นะครับภายใน ตรงนี้นะครับ เบาะฝั่งนี้แผงประตูนะครับมาดูกันเลยว่าสวยๆนะครับถ้าใครเห็นตะกี้นี้ก็จะเห็นได้เลยว่าแผงประตูทั้งสองฝั่งมาค่อนข้างสภาพโอเคเดิมๆแล้วก็นี่นะครับกระจกนะครับโลโก้ Honda ยังอยู่นะครับไม่ได้มีเปลี่ยนมานะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องคนขับกันหน่อยนี่นะครับ สภาพมาออปชั่นตัวเริ่มให้มาประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคมากๆนะครับใครเน้นขับนะครับคุณจะมีความสุขกับการขับเจ้าคันนี้นะครับเกียร์ออโต้ที่ขับได้ค่อนข้างเร็วแรงเลยนะครับอ่ะสภาพเป็นไงนะครับดูได้เลยนะครับนี่มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นเรื่องความสะอาดตรงนี้รถมือสองนะครับย่อมมีกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราทำการเก็บงานเก็บเรื่องความสะอาดให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่ ไฮไลท์เจ้าคันนี้เลยนะครับคือโฉมซิตี้ตัวนี้ สองพันสิบสาม อ่ะมันเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ม้านะครับไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหมือนตัวปี สองพันสิบสี่ ก็นี่นะครับหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นอย่างนี้นะครับเครื่องเบนซิน Honda i-VTEC นะครับวาล์วแปรผันให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเป็นเครื่องพื้นฐานเดียวกับเจ้า Honda Jazz นะครับสภาพมาค่อนข้างดีสวยเลยนะครับผมนี่โหมาค่อนข้างเดิมๆเลยแล้วเนี่ยพวกฝานะครับดูได้เลย ติ๊กเกอร์นะครับผมเนี่ยติ๊กเกอร์แผ่นนะพวก label อะไรเงี้ยครับเนี่ยติ๊กเกอร์มอกนะครับผมซีลอะไรเงี้ยเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเดี๋ยวแจะจิกซีลให้ดูนี่นะครับ โอ้โห มันเดิมมากๆนะครับคันนี้คือหาได้ค่อนข้างยากครับกับรถสิบปีราคาแบบนี้หน้าตาแบบนี้แล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมีรับประกันให้ด้วยนะครับเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับพร้อมกับการรับประกันอีกกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการเลยคือออกไปเนี่ยอุ่นใจหายห่วงได้นะครับออกกับเราอ่ะโอ้โหมีมาให้ครบๆนะครับผมแถมในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออกไปหายห่วงนะครับขับมันไปใช้ได้อย่างยาวๆนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยมาแค่หนึ่งแสนกว่าๆเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูว่าไมล์หนึ่งแสนกับรถสิบปีตกปีแล้วไม่ถึงหมื่นเนี่ยกับราคาเนี้ยคุ้มค่าหรือเปล่ากับเจ้าคันนี้นะครับ Honda City หนึ่งจุด ห้า เอส ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแคปคลิปนี้ไปได้รับในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม นะครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับผมสามารถแคปคลิปนี้ทักหาแอดมินเราได้เลยเรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนอยากถามตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่รถใหม่ๆที่เราเอามาปล่อยโปรอัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมนะครับราคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ